สินค้าใดให้ผลิตสินค้านั้นเพื่อส่งออก อย่างเช่นถ้าประเทศไทยอย่างเงี้ยนะคะเชี่ยวชาญในการผลิตข้าวอย่างเงี้ยก็ผลิตข้าวเพื่อส่งออก เพราะเมื่อเกิดการผลิตมากๆ มันจะเกิดความชำนาญในการผลิตความเชี่ยวชาญเขาเรียก specialize อย่างเช่นถ้าเราผลิตข้าวมากๆอย่างเงี้ยนะคะมันก็ทำให้ต้นทุนในการผลิตของเราถูกลง นะคลาสสิกก็เลยมองว่าจริงๆสิ่งที่ถูกก็คือไม่ใช่ว่าทุกคนนะอย่างพาณิชย์นิยมนี่เขาจะเชื่อว่าทุกคนทุกประเทศเนี่ยควรจะผลิตสินค้าของตัวเองถูกไหมแต่คลาสสิกบอกว่าไม่ใช่ แต่ละประเทศควรจะผลิตสินค้าที่ตนเชี่ยวชาญ มีต้นทุนต่ำแล้วเอาสินค้านั้นเนี่ยนะคะไปแลกเปลี่ยนนะไปขายให้กับต่างประเทศ นะดังนั้นคลาสสิกก็เลยเชื่อว่านะคะคลาสสิกเนี่ยเขาเชื่อในเรื่องของ การทำงานของในเรื่องของการค้าเสรี นะต้องมีการค้าเสรีเกิดขึ้นนะคะผลิตเฉพาะสินค้าที่ตัวเองมีความเชี่ยวชาญ เลยจะทำให้ทั้งระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันดีขึ้น ส่วนยุคถัดมานะคะยุคที่ทำให้เกิดแนวคิดเคนส์เนี่ยนะคะเขาบอกว่าคือคลาสสิกเนี่ยเนื่องจากคลาสสิกเนี่ยเขาเชื่อว่า เมื่อไรก็ตามที่เป็นไปตามกลไกตลาดหรือกลไกราคา เมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วกลไกตลาดหรือกลไกราคาคืออะไรก็คือการที่ผู้ซื้อผู้ขายตกลงกันแม้ถ้าสมมติว่าอาจารย์ผลิตสินค้าออกมาอย่างหนึ่งนะคะอาจจะผลิต น้ำแร่ธรรมชาติอย่างเงี้ยนะคะยี่ห้อ AjarnKwan แล้วปรากฏว่าตั้งราคาอยู่ที่50 บาท นะทุกคนจะบอกโอ้ย50 บาทแพงไปอาจารย์ถูกไหมคะถ้าสมมติไม่มีคนซื้อท้ายที่สุดแล้วเนี่ยน้ำแร่ธรรมชาติ AjarnKwan เนี่ยก็จะหายไปจากตลาดถูกไหมพอพวกเราไม่ซื้อสุดท้ายอาจารย์ก็เจ๊งอาจารย์เจ๊งอาจารย์ก็ต้องเลิกผลิตถูกไหมคะนั้นคลาสสิกเขาก็เลยบอกว่าเขาเชื่อในการทำงานของกลไกราคาดังนั้นไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดระบบเกิดมีวิกฤตเศรษฐกิจอย่างเงี้ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกลไกราคานี่แหละจะเป็นตัวปรับให้เศรษฐกิจมันฟื้นตัวได้ด้วยตัวของมันเอง ไม่ต้องทำอะไรนะคะ โดยภายใต้สมมติฐานสำคัญของคลาสสิกเนี่ยก็คือมีการจ้างงานเต็มที่นะทุกคนมีงานทำใครอยากมีงานทำก็ได้งานทำว่าอย่างนั้น อ่ะทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคืออะไร คือเนื่องจากว่าความเชื่อของคลาสสิกเนี่ยเขาบอกว่าต่อให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ รัฐก็ไม่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องถูกไหมถ้าเป็นไปตามการทำงานของกลไกราคาก็คือภาครัฐก็อยู่เฉยๆนะคะเดี๋ยวเศรษฐกิจก็ฟื้นตัวเอง ปรากฏสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเกิด Great Depression นะปี 1930 นะคะ Great Depression เนี่ยคือเศรษฐกิจเนี่ยมันตกต่ำตกต่ำมากแล้วก็ตกต่ำไปเรื่อยๆทำยังไงเศรษฐกิจก็ไม่ฟื้นตัวขึ้นมาสักที มันก็เลยมีแนวคิดนะคะทางเศรษฐศาสตร์ ของสำนักใหม่ที่เขาเรียกว่าแนวคิดของเคนส์นะคะเคนส์เนี่ยนะคะเขาถือว่าเป็นบิดาของเศรษฐศาสตร์มหภาคนะคะจุดเริ่มต้นยุคใหม่ของเศรษฐศาสตร์มหภาคเคนบอกไว้ว่ายังไงนะคะ อันนี้อาจารย์พูดไปแล้วนะลัทธิพาณิชย์นิยมนะคะลองไปอ่านเพิ่มเติมดูนะคะในหนังสือมีนะคะ อันนี้คลาสสิกนะหลักการก็คือส่งเสริมค้าเสรีนะคะอดัมสมิธเขียนความมั่งคั่งของชาติ อันนี้ก็พูดไปแล้วนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ที่อาจารย์บอกก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้นะคะ เนื่องจากว่านะคะปัญหาที่เกิดขึ้นณขณะนั้นก็คือ อุปสงค์ อุปสงค์คือความต้องการซื้อถูกไหมถ้าใครเรียนมหภาคถ้าใครเรียนจุลภาคมาน่าจะพอทราบ อุปสงค์เนี่ยคือความต้องการซื้อสินค้า ถ้าเป็นความต้องการซื้อสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยคือจุลภาค แต่ถ้าเป็นความต้องการซื้อสินค้าของทั้งระบบ นะคะซื้อสินค้าทั้งหมดในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเป็นมหภาคเพราะนั้นณขณะนั้นที่เกิดวิกฤตเนี่ยปรากฏว่าอุปสงค์รวมเนี่ยมันน้อย อุปสงค์รวมน้อยพูดง่ายๆคือทุกคนไม่อยากซื้อสินค้าไม่ได้มีความต้องการซื้อสินค้าใดๆถูกไหมคะทีนี้พอคนไม่อยากซื้อสินค้าสิ่งที่ตามมาคืออะไร เมื่อคนไม่อยากซื้อสินค้าพ่อค้าเป็นไงขายได้ไหมก็ขายไม่ได้ถูกไหมคะพ่อค้าขายไม่ได้ก็ลดการผลิตลง ลดการผลิตลงเขาทำไงในเมื่อเขาไม่ได้ผลิตเขาก็จะต้องลดการจ้างงานถูกไหมคะจากแรงงานที่เคยมีโอทีไม่มีละลดการจ้างงานลงพอลดการจ้างงานลงสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไรแรงงานไม่มีเงิน ไม่มีเงินถามว่าอยากซื้อสินค้าไหมก็ไม่อยากซื้อถูกไหมคะดังนั้นวงจรมันก็เลยเกิดเป็นแบบนี้นะคะ vicious circle หรือว่าวงจรแห่งความชั่วร้าย คือเมื่อไม่มีความต้องการซื้อสินค้าสินค้าขายไม่ออกลดการผลิตพอลดการผลิตก็ไม่จ้างงานพอไม่จ้างงานคนงานไม่มีเงินคนงานก็ไม่ซื้อสินค้าเห็นไหมคะมันก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆเคนส์เขาเลยบอกว่ามันไม่สามารถฟื้นตัวได้เองหรอกสิ่งที่จะแก้ปัญหาได้ก็คือรัฐเนี่ยจะต้องเข้าไปช่วย เพิ่มอุปสงค์ ในเมื่อประชาชนเนี่ยพอเกิดวิกฤตเศรษฐกิจลองสังเกตง่ายๆดิวิกฤตเศรษฐกิจเมื่อไรก็ตามที่มีข่าวร้ายๆหรือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามเนี่ยคนจะเริ่มหยุดใช้เงินเฮ้ยจากที่เราแบบว่าอยากจะซื้อสินค้าอยากจะซื้อเสื้อตัวนี้จังเลยก็คิดก่อนช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเก็บไว้ก่อนดีกว่าเก็บเงินไว้ก่อนดีกว่าถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยนะคะคนทั่วไปก็จะคิดแบบนี้พอคนทั่วไปคิดแบบนี้เหมือนกันเนี่ยนะคะความต้องการซื้อก็เลยลดลงดังนั้นสิ่งที่จะต้องทำการแก้ไขก็คือจะต้องเพิ่มอุปสงค์ซึ่งการเพิ่มอุปสงค์ในที่นี้ถ้าเอกชนเพิ่มไม่ได้ภาครัฐก็ต้องเข้ามาช่วย เพิ่มการใช้จ่ายเข้าไปนะเพิ่มการใช้จ่ายของภาครัฐเข้าไปเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันนะคะเพิ่มอุปสงค์นะคะก็ทำให้การผลิตเพิ่มเห็นไหมพอคนมีความต้องการซื้อเพิ่มขึ้นในเมื่อประชาชนทั่วไปไม่ซื้อภาครัฐก็เข้ามาซื้อแทนพอภาครัฐซื้อนะผู้ผลิตก็ผลิตเพิ่มพอผลิตเพิ่มเกิดอะไรขึ้นก็จ้างงานเพิ่ม พอจ้างงานเพิ่มอะไรตามมาพอจ้างงานเพิ่มก็ทำให้คนงานมีเงินคนงานมีเงินคนงานก็ซื้อสินค้าเห็นไหมคะเศรษฐกิจก็จะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้ง นะนี่คือการแก้ปัญหาที่สำนักของเคนส์เนี่ยแนะนำซึ่งเป็นต้นกำเนิดของเศรษฐศาสตร์มหภาคโอเคนะคะ อ่ะทีนี้ในที่นี้นะคะเราพูดถึงว่านะคะเศรษฐศาสตร์มหภาคเนี่ยนะคะคือการศึกษานะคะส่วนรวมของระบบเศรษฐกิจก็ศึกษาเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ1ความมั่งคั่งนะเศรษฐกิจเติบโตยังไงนะแนวคิดการวัดนะนโยบายที่นำไปสู่ความมั่งคั่งมีอะไรบ้างนะซึ่งหลักๆก็คือการวัดการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจนะคะปัญหาของเศรษฐกิจนะวิเคราะห์ปัญหาหาทางแก้ไข หลักๆปัญหาที่เราจะเรียนรู้กันก็จะมีเงินเฟ้อเงินฝืดนะคะจะแก้ไขอย่างไรนะคะ แล้วก็ยังศึกษาเกี่ยวกับบทบาทของภาครัฐนะที่บอกไปตอนต้นก็คือในเรื่องของ การคลังนะคะในเรื่องของการคลังของภาครัฐจะดำเนิน งบประมาณยังไงงบประมาณขาดดุลคืออะไรงบประมาณสมดุลคืออะไรนะคะความสัมพันธ์กับระบบเศรษฐกิจอื่นในเรื่องการค้าการลงทุนระหว่างต่างประเทศนะเป็นเรื่องของระหว่างประเทศนะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยเรื่องของการพัฒนานะการพัฒนาเศรษฐกิจก็คือเป้าหมายให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างมีเสถียรภาพนะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนกัน ทีนี้หัวข้อสุดท้ายของบทนี้นะคะหัวข้อสุดท้ายของบทนี้แน่นอนเวลาที่เราพูดถึงปัญหาเศรษฐกิจมหภาคเนี่ยนะคะเราก็จะพูดถึงนะคะในเรื่องของปัญหา5ข้อสำคัญ นะปัญหา5ข้อสำคัญของเศรษฐศาสตร์มหภาคเนี่ยมีอะไรบ้าง 1. นะคะปัญหาการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะเศรษฐกิจนะคะ มีการเจริญเติบโตน้อยนะคะหรือว่ามีการเจริญเติบโต ที่อาจจะไม่สม่ำเสมออะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะมาดูปัญหากัน 2. ปัญหาการว่างงานนะ 3. ปัญหาเสถียรภาพภายใน 4. ปัญหาเสถียรภาพภายนอกและ 5 ก็คือปัญหาการกระจายรายได้เป็นธรรม เขาบอกว่านะคะปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยมหภาคเนี่ยจะมี 5 ข้อสำคัญ 1. เติบโตนะการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ 2. การว่างงาน 3. เสถียรภาพภายใน 4. เสถียรภาพภายนอกและ 5 การกระจายรายได้ที่เป็นธรรม ซึ่งแต่ละรัฐบาลเนี่ยนะคะเมื่อเข้ามาบริหารประเทศแน่นอนเขาก็ต้องมองมุมมองในเศรษฐกิจมหภาคถูกไหมคะจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจอย่างไรนะคะเขาก็จะเลือกว่านะคะเขาต้องการแก้ปัญหาข้อไหนที่สำคัญ ซึ่งบางครั้งเนี่ยแต่ละข้อเนี่ยมันก็จะมีความขัดแย้งในตัวของมันเองดังนั้นเขาก็จะดูก่อนว่าภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะอะไรที่เป็นตัวสำคัญที่จะต้องการแก้ไขอย่างเร่งด่วน นะคะเราก็จะเลือกมาปัญหาลำดับ 1 2 3 4 5 มาหลังจากนั้นก็จะดำเนินการแก้ไขนะคะทีนี้เราจะมารู้จักกันว่าแต่ละปัญหาเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็หมายความว่ายังไงอ่ะปัญหาที่1ปัญหาที่1ก็คือปัญหาการเติบโตทางเศรษฐกิจนะเขาบอกว่าปัญหาการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยนะคะก็ดูได้จากอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะโดยในที่นี้ก็จะวัดจากอัตราเพิ่มต่อปีของมูลค่าผลผลิตรวมหรือว่า GDP นะหลายคนอาจจะงงว่า GDP คืออะไรเดี๋ยวเราจะได้เรียนในบทถัดไปนะคะว่า GDP คืออะไร GDP มาจาก Gross Domestic Product พูดง่ายๆก่อนเบื้องต้น GDP ก็คือผลผลิตทั้งหมดที่เกิดขึ้นในประเทศ นะคะอย่างเช่นประเทศเราอาจจะผลิตรถยนต์นะคะ ผลิต ขนมผลิตปากกาผลิตอย่างเงี้ยนี่คือผลผลิตทั้งหมดนะคะเขาเรียกเป็นมูลค่าผลผลิตรวมหรือ GDP ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเวลาที่วัดการเจริญเติบโตเขาก็จะวัดการอัตราการเพิ่มหรือว่าเขาใช้ว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของ GDP นะเวลาที่เราฟังข่าวอย่างเงี้ยเราบอกว่า มี กระทรวงการคลังนะคะสำนักงานเศรษฐกิจการคลังคาดการณ์ว่าประเทศไทยในปีนี้จะเติบโตเพิ่มขึ้น 3% คำว่าเติบโตเพิ่มขึ้น 3% ในที่นี้เนี่ยมันก็มาจาก GDP นี่แหละก็คือผลผลิตรวมทั้งหมดมันกำลังหมายความว่าอ๋อประเทศไทยในปีนี้นี่เนี่ยนะจะมีผลผลิตเพิ่มขึ้น 3% อย่างนี้นะคะซึ่งผลผลิตในที่นี้ก็คือมีทั้งผลผลิตภาคเกษตรนะคะผลผลิตภาคอุตสาหกรรมผลผลิตในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยนะคะก็เทียบกับปีที่ผ่านมา ซึ่งเขาเชื่อว่าถ้าเศรษฐกิจเจริญเติบโตนะคะประชาชนก็จะมีความอยู่ดีกินดีเพิ่มขึ้นนะคะโดยในที่นี้นะคะในเรื่องของการเติบโตเนี่ยเวลาที่เราจะเพิ่มการเติบโตแน่นอนว่ามันก็จะต้องอาศัยการลงทุนนะพอลงทุนเพิ่มขึ้นนะมีการสร้างงานเพิ่มขึ้นคนก็มีรายได้มากขึ้นก็บริโภคสินค้าเพิ่มขึ้นซึ่งการลงทุนเนี่ยก็จะมีทั้งการลงทุนภาครัฐแล้วก็การลงทุนภาคเอกชนนะคะก็มีการในเรื่องของการปรับโครงสร้างพื้นฐานนะคะเพื่อสนับสนุนการลงทุน ทีนี้การลงทุนมากๆเนี่ยนะคะปัญหาที่ตามมาก็คือมันจะทำให้เกิดการขาดดุลการค้า คือการลงทุนในที่นี้เนี่ยเราอย่าลืมว่าอย่างประเทศไทยของเราเนี่ยนะถ้าสมมติว่าเราจะลงทุนในการผลิตสินค้าอย่างเช่นปลูกข้าวอย่างเงี้ยนะคะแน่นอนว่าเราต้องใส่ปุ๋ยถูกปะแล้วปุ๋ยเนี่ยนะคะคือเราจำเป็นที่จะต้องนำเข้าเขาเรียกหัวเชื้อจากต่างชาติอย่างเงี้ยหรือว่าการผลิตสินค้าอื่นๆก็ตามบางครั้งเราไม่ได้มีเทคโนโลยีในการผลิตเราก็ต้องนำเข้าเครื่องจักรจากต่างประเทศดังนั้นการที่เราลงทุนมากๆเนี่ยก็จะต้องนำเข้าสูงและแน่นอนว่าการนำเข้าเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาการขาดดุลการค้า ขาดดุลการค้าคืออะไรอาจารย์ขาดดุลการค้าเนี่ยหลักการง่ายๆคือเรานำเข้าสินค้ามากกว่าการส่งออก เพราะอะไรทำไมถึงใช้คำว่าขาดดุลเพราะว่าการที่เรานำเข้าสินค้าเนี่ยสินค้าเข้ามาในประเทศเราก็จริงเครื่องจักรเข้ามาในประเทศเราก็จริงแต่เงินเนี่ยเงินของเราเนี่ยไหลออกไปยังต่างประเทศ ไหมคะพอเงินไหลก็คือเหมือนกับว่าเราซื้อของอ่ะนะคะพอเงินไหลออกจากกระเป๋าเราอย่างเงี้ยนะคะมันก็คือการขาดดุลนะคะทีนี้พอเกิดการขาดดุลมันก็จะเกิดการขาดเสถียรภาพภายนอก เห็นไหมมันก็ไปโยงกับข้อ3ละนะการขาดเสถียรภาพภายนอกข้อ4ละการขาดเสถียรภาพภายนอก ซึ่งในที่นี้นะคะ การขาดเสถียรภาพภายนอกเนี่ยก็คือปัญหาเรื่องของการขาดดุลการค้าซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงกันอีกแป๊บหนึ่งนะคะในที่นี้เนี่ยเขาบอกว่าประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวค่อนข้างต่ำนะดังนั้นเนี่ยก็ปัญหาสำคัญของเราคือเราจะต้องพยายามเร่งการเจริญเติบโตนะคะเพื่อให้รายได้ของประชากรเฉลี่ยต่อหัวเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น คือในเรื่องของการจัดลำดับนะคะก็จะมีการลำดับอย่างเช่นเราอาจจะเคยได้ยินว่าประเทศกำลังพัฒนานะคะประเทศด้อยพัฒนานะคะประเทศพัฒนาแล้วนะคะ คือถ้าเขาก็จะมีการจัดลำดับโดยใช้นะคะรายได้เฉลี่ยต่อหัวซึ่งปัจจุบันเนี่ยประเทศส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศกำลังพัฒนาแต่เป็นกำลังพัฒนาในระดับนะระดับต่ำระดับกลางระดับสูงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะซึ่งประเทศเรานี่ก็คืออยู่ในระดับการพัฒนาระดับกลางนะคะซึ่งก็ ตั้งแต่ตอนอาจารย์เด็กๆเนี่ยประเทศไทยของเราก็เป็นประเทศกำลังพัฒนานะคะจนถึงอายุขนาดนี้ก็ยังกำลังพัฒนาอยู่นะคะตอนนี้ก็แผนใหม่ล่าสุดแผน14ก็พยายามทำให้เราพยายามหลุดพ้นนะคะการเป็นประเทศกำลังพัฒนานะคะก็ลองดูกันติดตามกันต่อไป ดังนั้นในที่นี้เนี่ยนะคะนั่นหมายความว่านะคะเราก็ต้องตั้งเป้าว่านะคะเศรษฐกิจเนี่ยนะคะควรเจริญเติบโตเท่าไหร่นะคะเพื่อจะนำไปสู่การเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ปัญหาที่2ที่สำคัญอีกปัญหาหนึ่งก็คือในเรื่องของปัญหาการว่างงาน ปัญหาการว่างงานเนี่ยนะคะเขาบอกว่าการว่างงานเนี่ยคือ ไม่เป็นผลดีเพราะอะไรเพราะการว่างงานเนี่ยมันก็คือเกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรมนุษย์ถูกไหมคะซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยจะสูญเปล่านะคะทำให้อุปสงค์รวมลดลงนำไปสู่เศรษฐกิจถดถอยและตกต่ำได้ เราสังเกตง่ายๆเลยว่าเมื่อไหร่ที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะจะเกิดปัญหาการว่างงาน ไหมคะอย่างในช่วงนี้เนี่ยนะคะคนงานเริ่มตกงานนะคะเริ่มหางานยากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะมันก็มักจะเกิดปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนไม่มีงานทำคนที่อยากทำงานแล้วไม่มีงานทำเขาก็จะไม่มีเงินถูกไหมพอเขาไม่มีเงินนะคะเขาก็ไม่สามารถที่จะซื้อสินค้าได้ถูกไหมคะพอไม่สามารถซื้อสินค้าได้สินค้าก็ขายไม่ออกสินค้าขายไม่ออกผู้ผลิตก็ไม่ผลิตผู้ผลิตไม่ผลิตผู้ผลิตก็ลดการจ้างงานถูกไหมลดการจ้างงานก็ทำให้คนงานยิ่งไม่มีเงินนะคะนี่คือลักษณะเศรษฐกิจที่ถดถอยนะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะนี่ไงนะคะสโคปการว่างงานนะคะวงจรก็จะเป็นแบบนี้ว่างงานไม่มีรายได้นะไม่มีเงินซื้อสินค้านะคะ หลังจากนั้นสินค้าขายไม่ได้นะสินค้าขายไม่ได้ผู้ผลิตนะก็ลดการผลิตและลดการจ้างงานก็ทำให้การว่างงานเพิ่มขึ้นดังนั้นการว่างงานก็ถือว่าเป็นดัชนีอีกตัวหนึ่งนะคะที่ใช้ในการดูภาวะเศรษฐกิจนะเมื่อไหร่เกิดการว่างงานนั่นคือเศรษฐกิจมีปัญหา ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยนะแต่รัฐบาลก็จะพยายามนะกระตุ้นนะให้เกิดการจ้างงานนะคะพยายามไม่ให้เกิดการว่างงานเกิดขึ้นในระบบ นะซึ่งปัญหาการว่างงานเนี่ยเขาบอกว่าเป็นปัญหาที่แก้ยากนะคะแต่ว่าก็พยายามแก้ให้การว่างงานเนี่ยน้อยที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดการว่างงานอย่างที่บอกเศรษฐกิจก็จะตกต่ำนะพอเศรษฐกิจตกต่ำก็คือมันก็จะเกิดปัญหาเป็นวงจรนะคะทำให้แก้ยากนะแก้ยาก ถัดมาปัญหาที่3ปัญหาที่3คือปัญหาเสถียรภาพภายในนะคะปัญหาเสถียรภาพภายในในที่นี้นะคะเขาบอกว่าเสถียรภาพภายในเนี่ยคือการที่ระดับราคาสินค้ามีเสถียรภาพไม่ผันผวนมากเกินไป โดยทั่วไปหมายถึงไม่มีปัญหาเงินเฟ้อ นั่นหมายความว่าถ้าเราพูดง่ายๆนะคะเสถียรภาพภายในก็คือดูในประเทศเรา เสถียรภาพภายในก็คือการที่ไม่เกิดเงินเฟ้อคือการที่ราคาสินค้ามีเสถียรภาพคำว่าเสถียรภาพนี่ก็คือ ไม่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วจนเกินไปเสถียรภาพก็คือคงที่นะนิ่งๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้าเปลี่ยนแปลงเร็วนี่คือไม่มีเสถียรภาพแล้วเพราะนั้นในที่นี้เสถียรภาพภายในก็คือพยายามไม่ให้นะคะราคาสินค้าเปลี่ยนแปลงมากจนเกินไปนะคะก็คือในเรื่องของการไม่เกิดภาวะเงินเฟ้อเกิดขึ้น ซึ่งในที่นี้รัฐบาลก็ต้องเฝ้าระวังนะคะในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อไม่ให้สูงเกินไปโดยอัตราเงินเฟ้อนะคะที่เขาดูเนี่ยนะคะก็คือคำนวณได้จากอัตราเพิ่มของดัชนีราคาผู้บริโภค Consumer Price Index CPI ดัชนีราคาผู้บริโภคคืออะไรนะคะดัชนีราคาผู้บริโภคเนี่ยมันคือระดับราคาสินค้าโดยทั่วไปวันนี้ก็ใช้คำนี้ระดับราคาสินค้าโดยทั่วไประดับราคาสินค้าโดยทั่วไปเนี่ยก็คือราคาสินค้าหลายชนิดนะเขาจะมีทั้งหมด13หมวด13หมวดในที่นี้เขาก็จะเลือกตัวแทนสินค้าแต่ละหมวดนะมาเวทน้ำหนักเพื่อคำนวณเป็นราคาโดยเฉพาะโดยราคาในปีฐานเนี่ยปีที่เขาใช้เป็นเกณฑ์ในการวัดก็จะเท่ากับ100ถ้าราคาสินค้าเพิ่มสูงขึ้นมันก็อาจจะเป็น102 103นี่คือราคาสินค้าเพิ่มสูงขึ้นแต่ถ้าราคาลดลงก็อาจจะเป็น98 96อย่างนี้นี่คือราคาลดลงนะคะนี่คือดัชนีราคานะคะดัชนีราคาในที่นี้เนี่ยนะคะเขาเอามาใช้ดูในเรื่องของการเกิดภาวะเงินเฟ้อเงินฝืด คำว่าเงินเฟ้อคืออะไรก่อนเงินเฟ้อคือการที่ระดับราคาสินค้าเนี่ยมันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะคือสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ 3-4 ปีอย่างเงี้ยยังสูงขึ้นอยู่นี่คือเงินเฟ้อแต่ถ้าปัญหาเงินฝืดเงินฝืดคือการที่ระดับราคาสินค้าเนี่ยลดต่ำลงนะอย่างต่อเนื่องซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนเรื่องนี้นะคะในเรื่องของ วัฏจักรธุรกิจนะคะ ทีนี้ในที่นี้เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเราดูนะคะดัชนีราคาของผู้บริโภค CPI เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นอัตราเงินเฟ้อยังไง เนื่องจาก CPI ดัชนีราคาผู้บริโภคเนี่ยคือระดับราคาสินค้าถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยอัตราเงินเฟ้อเมื่อกี้เพิ่งอธิบายไปอัตราเงินเฟ้อคือการที่ระดับราคาสินค้าสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง CPI แสดงราคาสินค้าแสดงว่าเราก็จะรู้ว่า ไตรมาสนี้ราคาสินค้าเท่ากับ100ไตรมาสหน้า102 103 104นี่คือการเปลี่ยนแปลงระดับราคาสินค้าถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยอัตราเงินเฟ้อก็จะคำนวณจากดัชนีราคาผู้บริโภค หลักการคำนวณง่ายๆเลยก็คืออัตราเงินเฟ้อเขาก็จะดูจากดัชนีราคาผู้บริโภคปัจจุบัน ลบด้วยดัชนีราคาผู้บริโภคปีก่อนหน้าหรือ period ก่อนหน้า หารด้วยดัชนีราคาผู้บริโภค period ก่อนหน้า นะคะอย่างเช่นถ้าอาจารย์ต้องการดูว่าเงินเฟ้อในเดือนธันวาคมเนี่ยนะคะเปลี่ยนไปจากเดือน พฤศจิกายนเท่าไหร่ อาจารย์ก็เอาระดับราคาหรือ CPI ของเดือนธันวาตั้งลบด้วย CPI ของเดือนพฤศจิกาหารด้วย CPI ของเดือนพฤศจิกาก็จะได้เป็นอัตราเงินเฟ้อเกิดขึ้นถ้าเป็นบวกนั่นคือ ระดับราคาสินค้าสูงขึ้น แต่ถ้าเป็นลบนั่นคือราคาสินค้า ถ้าเป็นบวกนะคะคือราคาสินค้า ถ้ามากกว่า100คือราคาสินค้าสูงขึ้นนะคะถ้าน้อยกว่า100แสดงว่าราคาสินค้าลดลงนะหรือว่าถ้าเป็นบวกก็คือราคาสินค้าเพิ่มขึ้นถ้าเป็นลบราคาสินค้าลดลงนะคะซึ่งในที่นี้นะคะเราจะเห็นว่านะคะในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยนะคะเขาก็จะต้องเฝ้าระวังว่าไม่ให้เกิดอัตราเงินเฟ้อมากจนเกินไปคือไม่ได้ความว่าถ้าราคาสินค้าเปลี่ยนไป1ปีจะเกิดเงินเฟ้อแต่มันต้องเกิดอย่างต่อเนื่องคือเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะนี่คือหลักการสำคัญ ทีนี้ถ้าอัตราเงินเฟ้อสูงเนี่ยก็จะต้องใช้นโยบายการเงินและนโยบายการคลังซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่าเขาใช้ยังไงและคืออะไร แต่ถ้าเงินเฟ้ออย่างอ่อนเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันจะไม่เกิดผลเสีย คือคำว่าเงินเฟ้อคือการที่ราคาสินค้าสูงถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่ราคาสินค้าสูงเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือพอราคาสินค้าสูงมันก็เหมือนเป็นตัวกระตุ้นผู้บริโภค ไอ้กระตุ้นผู้ผลิตเมื่อราคาสินค้าสูงขึ้นผู้ผลิตเนี่ยนะคะราคาถือว่าเป็นแรงจูงใจในการผลิตถูกไหมพอราคาสินค้าที่ขายเนี่ยขายได้ในราคาที่สูงขึ้นผู้ผลิตก็อยากที่จะผลิตสินค้านั้นออกมาขายเพราะนั้นเขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นเงินเฟ้ออย่างอ่อน 2-3% เนี่ยนะคะมันเป็นเงินเฟ้อที่เป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ทำให้เกิดปัญหาเศรษฐกิจนะแต่ว่าถ้าเป็นเงินเฟ้ออย่างเช่นเงินเฟ้อ 20% 30% อย่างเงี้ยนั่นคือเกิดวิกฤตละเกิดปัญหาละนะคะ ดังนั้นผลกระทบจะเกิดกับอะไร 1. ผู้บริโภคเดือดร้อนแน่นอนเพราะว่าเงินเฟ้อทำให้ราคาสินค้าสูงขึ้นนะคะเราเป็นคนซื้อสินค้าเราเดือดร้อน 2. ความสามารถในการแข่งขันต่างประเทศลดลงแน่นอนพอราคาสินค้าสูงขึ้นถูกไหมคะราคาสินค้าประเทศเราเทียบกับต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้ความได้เปรียบในการแข่งขันลดลง ถัดมาปัญหาเสถียรภาพภายนอกนะมีภายในก็ต้องมีภายนอกภายนอกในที่นี้เนี่ยนะคะง่ายๆเลยก็คือเสถียรภาพภายนอกคือดุลการชำระเงินไม่เสียเปรียบหรือขาดดุล ดังนั้นถ้าเราพูดถึงปัญหาเสถียรภาพภายนอกคือการที่ขาดดุลการชำระเงิน นะเมื่อกี้พูดถึงไวๆไปแล้วว่าขาดดุลการชำระเงินคืออะไรนะคำว่าดุลการชำระเงินคืออะไรก่อนดุลการชำระเงินก็คือการที่ นะคะเป็นผลต่างระหว่างเงินไหลเข้ากับเงินไหลออก นะผลต่างระหว่างเงินไหลเข้ากับเงินไหลออกนะคะลองมองภาพง่ายๆถ้าเป็นในเรื่องของการค้าผลต่างระหว่างเงินไหลเข้ากับเงินไหลออกคืออะไรเมื่อเราซื้อสินค้าเข้ามาในประเทศนั่นคือเงินไหลออกถูกไหมคะเมื่อเราส่งสินค้าออกไปขายยังต่างประเทศนั่นคือเงินไหลเข้า นะคะเปรียบเทียบกับตัวเราก็ได้นะมีเงินอยู่ในกระเป๋าอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราขายของนั่นคือเงินไหลเข้าเราแต่ถ้าเราซื้อสินค้านั่นคือเงินไหลออกถูกไหมคะระดับประเทศก็เหมือนกันนะคะเขาพูดถึงในเรื่องของดุลการชำระเงินก็คือการขาดดุลนะคะการขาดดุลในนี้คืออะไรคำว่าดุลการชำระเงินก็คือไหลเข้า เงินไหลเข้าลบเงินไหลออกถูกไหมเป็นผลต่างแต่ถ้าขาดดุลคำว่าขาดดุลนั่นหมายความว่าเงินไหลออกมากกว่าไหลเข้า นะขาดดุลคือเงินไหลออกมากกว่าไหลเข้าทีนี้ก็ต้องดูว่าเอ๊ะแล้วการขาดดุลการชำระเงินเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างเราก็คิดง่ายๆเลยแหละการง่ายๆอะไรก็ตามที่ทำให้เงินของประเทศเราเนี่ยไหลออกไปยังต่างประเทศนั่นอาจจะก่อให้เกิดการขาดดุล ถูกไหมอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างเช่นการนำเข้าสินค้าการนำเข้าสินค้าคือการที่เราส่งการที่เราจ่ายเงินไปยังต่างประเทศนั่นคือเงินไหลออกถูกไหมคะดังนั้นถ้านำเข้ามากกว่าส่งออกนั่นคือการขาดดุล หรือถ้าเป็นในเรื่องของนะคะในเรื่องของการทำธุรกรรมระหว่างประเทศนะอย่างเช่นการลงทุนอย่างเงี้ย ถ้าเราไปลงทุนต่างประเทศถูกไหมนั่นคือเงินไหลออกแต่ถ้าต่างประเทศมาลงทุนบ้านเรานั่นคือเงินไหลเข้าการกู้ยืมก็เหมือนกันนะคะถ้าเรากู้ยืมเนี่ยก็คือกู้ยืมเงินจากต่างประเทศนี่คือเงินไหลเข้าแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราชำระคืนเงินกู้นี่คือเงินไหลออก ดังนั้นถ้าในอุดมคติเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลต้องการหรือว่าแต่ละประเทศเนี่ยนะคะเขาบอกว่าควรที่จะมีเงินไหลเข้ามากกว่าไหลออก นั่นคือลักษณะของการเกินดุลการชำระเงิน นะคะนั่นคือทำให้เศรษฐกิจเนี่ยนะมีความเข้มแข็ง แต่ถ้าเมื่อไรเราขาดดุลการชำระเงินก็คือเงินไหลออกมากกว่านะมันก็เหมือนเราลองนึกภาพว่าเฮ้ยเดือนนี้แบบว่าจ่ายเงินเนี่ยมากกว่าเงินที่ได้รับสมมติได้เงินจากพ่อแม่มา 5,000 แต่เดือนนี้ใช้ไป 6,000 เห็นไหมคะสภาพก็อยู่ประมาณนั้นเลยนะประเทศชาติก็เหมือนกันนะถ้าเงินไหลออกมากกว่าไหลเข้านะคะก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ นะซึ่งในที่นี้นะคะถ้าเกิดปัญหามากๆเนี่ยนะคะแน่นอนว่าพอเงินไหลออกมากกว่าไหลเข้าใช่ไหมคะมันก็วิธีการแก้คืออะไรก็เหมือนเราเมื่อกี้บอกว่าได้เงินจากแม่มา 5,000 แต่ใช้ 6,000 วิธีการแก้ง่ายคืออะไรคือยืมเพื่อนดังนั้นในเรื่องของระหว่างประเทศก็เหมือนกันนะคะในเรื่องของภาครัฐก็เหมือนกันถ้านะคะภาพรวมของระบบเศรษฐกิจปรากฏว่าเงินไหลออกมากกว่าไหลเข้าไหมคะแล้วก็จะต้องจำเป็นที่จะต้องกู้หนี้ยืมสินนะที่เขาเรียกว่าการก่อหนี้สาธารณะมาชำระเงินเห็นไหมคะทีนี้ถ้ากู้มากๆเนี่ยนะคะมันก็จะส่งผลในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะในเรื่องของความเข้มแข็งของค่าเงินอย่างเงี้ยนะคะท้ายที่สุดมันก็อาจจะเกิดภาวะที่เขาเรียกว่าเป็นสภาวะล้มละลายทางการเงินเกิดขึ้นได้นะซึ่งอย่างเช่นของประเทศเราเนี่ยนะคะที่ยุคนะคะ 40 นะคะในเรื่องของวิกฤตต้มยำกุ้งเงี้ยนะคะพอเกิดภาวะล้มละลายทางการเงินนะคะเราก็จำเป็นที่จะต้อง เขาเรียกว่าให้ได้รับความช่วยเหลือนะคะจาก IMF นะกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะคะก็จะให้เงินมาจำนวนหนึ่งนะคะเพื่อให้แก้ปัญหาวิกฤตที่เกิดขึ้นนะคะก็จำเป็นที่ต้องใช้หนี้แล้วก็ว่ากันไป ทีนี้ปัญหาสุดท้ายนะคะปัญหาสุดท้ายปัญหาที่5ปัญหาที่5เป็นเรื่องของการกระจายรายได้ไม่เป็นธรรมและความยากจน นะปัญหานี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะก่อนอื่นเลยก่อนที่จะปัญหาต้องดู concept ก่อน concept เขาบอกว่าการกระจายรายได้ที่เป็นธรรมเนี่ยคือการที่ความมั่งคั่งไม่ตกอยู่กับคนรวยหรือประชากรส่วนน้อยมากเกินไปและความมั่งคั่งมีการกระจายไปสู่ประชาชนส่วนมากนะคะส่วนใหญ่ของประเทศมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าถ้าเราพูดถึงความเป็นธรรมคำว่ารายได้ที่เป็นธรรมเนี่ยถ้าเรามองในมุมมองแบบตีตามตัวตีความหมายตามตัวอักษรก็คือการที่คนทุกคนมีรายได้เท่ากันนี่คือเป็นธรรมถูกไหมคะแต่ในที่นี้แน่นอนว่าคนทุกคนเนี่ยมีรายได้ไม่เท่ากันเพราะว่า คนทุกคนเนี่ยนะคะมีทรัพยากรนะที่ต่างกันนะคะมีในเรื่องของการศึกษาที่ไม่ต่างกันโอเครายได้อาจจะแตกต่างกันได้แต่ในที่นี้เนี่ยเขาบอกว่าจะต้องพยายามให้การกระจายรายได้เนี่ยเป็นธรรม ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยประเทศกำลังพัฒนาอย่างประเทศไทยของเราเนี่ยเขาบอกว่า concept ประเทศกำลังพัฒนาคืออะไร concept ของประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยเขาบอกว่า คนรวยเนี่ยกระจุก รวยกระจุกคืออะไรรวยกระจุกก็คือคนรวยเนี่ยนะคะเป็นส่วนน้อยของประเทศมีอยู่คนจำนวนหนึ่งนะรวยกระจุกแต่จนกระจายนะคือทุกคนเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยนะคะมีฐานะที่ยากจนนะคะเพราะนั้นนั่นคือการกระจายรายได้ที่ไม่เป็นธรรมถูกไหมคะก็คือรายได้ส่วนประเทศรายได้ส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยไปอยู่กับคนแค่กลุ่มหนึ่งนะคะแต่นะคะรายได้ที่คนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยมีรายได้น้อยนี่คือการกระจายรายได้ที่ไม่เป็นธรรมนะคะก็คือถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยก็เป็นลักษณะของเนี่ยจนกระจุก รวยกระจุกจนกระจายอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งในที่นี้เนี่ยนะคะรัฐก็จะต้องพยายามช่วยเหลือในการแก้ปัญหาทำยังไงนะคะให้ประชาชนที่มีรายได้น้อยของประเทศเนี่ยนะคะ หนึ่งก็คือมีรายได้เพิ่มมากขึ้นหรือถ้าเขาไม่มีรายได้เพิ่มมากขึ้นก็อาจจะใช้นะคะในเรื่องของสวัสดิการของภาครัฐเข้าไปนะเร่งรัดการพัฒนาชนบทนะคะให้สร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการสร้างรายได้เดี๋ยวขอพูดนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของการสร้างรายได้ในที่นี้นะคะก็คือ1ก็อาจจะพยายามนะคะให้อย่างเช่นโครงการของรัฐนะคะกองทุนหมู่บ้านอย่างเงี้ยนะคะให้เงินไปใช้จ่ายนะคะในเรื่องของการพัฒนาในระบบชนบทหรือว่าจะเป็นเรื่องของสวัสดิการนะคะอย่างเช่นในเรื่องของสวัสดิการในเรื่องของการรักษาพยาบาลนะคะในเรื่องของการให้การศึกษาก็ถือว่าเป็นการช่วยในเรื่องของการกระจายรายได้เช่นเดียวกัน คืออาจจะไม่ได้ให้เป็นเงินโดยตรงนะคะแต่ว่าในเรื่องของสวัสดิการในเรื่องของการรักษาพยาบาลอย่างเงี้ยนะคะรักษาพยาบาลคือคนจนหรือว่าคนที่ไม่มีรายได้ก็สามารถที่จะรักษาพยาบาลได้เช่นเดียวกันนี่คือสวัสดิการของภาครัฐซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาการกระจายรายได้ที่ไม่เป็นธรรมนะคะหรือว่าในเรื่องของการเก็บภาษีอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่านะคะคนที่มีรายได้มากเนี่ยนะคะจะเสียภาษีในอัตราที่สูงกว่าคนที่มีรายได้น้อย นะคะส่วนคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยก็จะเสียภาษีในอัตราที่ต่ำกว่านั่นหมายความว่ารัฐก็จะเก็บเงินส่วนนี้นะคะที่เป็นส่วนต่างเนี่ยนะคะเอามาเพิ่มสวัสดิการให้กับคนที่มีรายได้ต่ำก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาการกระจายรายได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะนี่คือปัญหานะทางเศรษฐกิจมหภาคที่สำคัญมี5ข้อนะคะอันนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะก็จะประกอบไปด้วยในเรื่องของ1ก็คือในเรื่องของการเจริญเติบโตนะคะของภาวะการเจริญเติบโตของประเทศ2ก็คือปัญหาการว่างงานนะคะ3ก็คือในเรื่องของเสถียรภาพภายในเสถียรภาพภายในก็คือ ในเรื่องของระดับราคาสินค้าไม่ให้เกิดเงินเฟ้อนะคะ4ก็คือปัญหาเสถียรภาพภายนอกนะคะก็คือในเรื่องของการขาดดุลการชำระเงินและ5ก็คือในเรื่องของการกระจายรายได้ที่เป็นธรรมนะดังนั้นก็มีอยู่5ข้อด้วยกันนะคะแล้วก็นี่คือนะคะบทที่1นะคะบทที่1ก็จะประกอบไปด้วยเนื้อหานะคะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องของบทนำนะคะทีนี้ในที่นี้เนี่ยนะคะ ขอสรุปคร่าวๆนิดนึงนะคะก่อนที่จะหมดเวลานะคะในเรื่องของบทที่1ที่เราพูดถึงเนี่ยหลักการสำคัญก็คือนะคะเราต้องทราบว่าแต่ละส่วนเนี่ยนะคะมันมีนิยามนะความหมายอย่างไรหลักสำคัญคือ1เรารู้จักความหมายของเศรษฐศาสตร์ถูกไหมคะเรารู้ว่าเศรษฐศาสตร์คืออะไรนะคะแบ่งออกเป็นกี่แขนงนะคะแล้วก็ในเรื่องของ ปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นหน่วยเศรษฐกิจนะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเวลาที่โจทย์ถามนะคะโจทย์มักจะไม่ได้ถามตรงๆนะอย่างเช่น สมมติว่าในเรื่องของทรัพยากรอย่างเงี้ยโจทย์ไม่ได้ถามว่าทรัพยากรนะคะในทางเศรษฐศาสตร์มีอะไรบ้างที่ดินแรงงานทุนผู้ประกอบการแต่โจทย์จะถามว่านะคะเครื่องจักรในโรงงานถือเป็นนะคะปัจจัยการผลิตประเภทใดเราก็ต้องรู้ว่าอ๋อเครื่องจักรในโรงงานเนี่ยมันคือสินค้าทุนนะคะมันคือปัจจัยการผลิตประเภททุนนะคะหรือว่าถ้าโจทย์ถามว่านะคะ นางสาว A นะไปรับจ้างนะคะ ไปรับจ้างทำไร่อย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ว่าอ๋อนางสาว A รับจ้างทำไร่เนี่ยคือปัจจัยการผลิตประเภทแรงงานดังนั้นค่าตอบแทนที่ให้กับนางสาว A ก็คือค่าจ้างถูกไหมคะอันนี้ก็ต้องทราบนะคะอ่ะโอเคนะคะนี่คือเนื้อหาในบทที่1ของเรานะคะถ้ามีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะก็อย่างที่บอกไปก็สามารถที่จะมาจอยกันได้ที่นะกลุ่มของFacebook Group นะคะของกลุ่มวิชานะคะก็คือ ru.eco1102 นะคะหรือว่าจะอีเมลมาสอบถามได้นะคะก็จะพยายามให้คำตอบนะคะปกติอาจารย์ก็จะตอบคำถามทุกคนนะคะแต่ว่าอาจจะช้าเร็วแตกต่างกันนะคะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเจอกันในครั้งถัดไปนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ
ลูกมาหาความรู้ใหม่หวังก้าวหน้าไกล ได้ดี
ฟ้ารามยามสาย ลูกชายหายหน้านี้ ล้วนมีหน้าที่มิเคยรอราชาอยู่ดูแคลน เร่ เรียนเพียรหา บรรดาวิชาทั่วแดน ตั้งใจให้ซึ้งถึงแก่นแสนยากเพียงใด ไม่หวั่น
ฟ้ารามยาม